ตามต่อเลขฝันเนาะจ้ะ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2566 คนมีเซนส์ถูกเลขแทบทุกงวดจ้ะ งวดนี้ก็ว่าฝันได้แล้ว ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วก็ยังฝันดีอีกจ้ะ ก็เลยอดแบ่งปันเฮาบ่ได้ เดี๋ยวมาฟังว่าเพิ่นฝันว่าจั่งใดเนาะค่ะ งวดนี้แม่น้องโบ ผู้มีบุญผู้มีเซนส์นี่ล่ะจ้ะ
เพิ่นแล้ว เพิ่นคือยังอาบน้ำไปแต่งตัวเฮ็ดงานเลย เพิ่นคือบ่เป็นหยังว่าซั่นน่ะ
จ้ะ
แต่ลาวก็อายุ 64 ละแม่ เออ แต่ว่าหนูก็ลืมละเด้ล่ะเนาะ ลาวอายุ 64
ฝันว่าอันจั่งใดนอนอยู่นำกันแล้วก็ไปตัดของเพิ่นบ่จ้า
เออ ตัดหำมัน ตัดหำพ่อใหญ่ <laughs> มาเล่น ตลาดบ่ ไปจ้า
เลือดออกบ่ล่ะ ในฝันหั่นน่ะ
ฮะ
เลือดออกหลายบ่
ก็หลายแล้วเนาะ ตัดหำลาวมาเล่นเฉย
มือจับเลยบ่ มือจับมาตัดมาเล่นเฉยติ
แม่น เอ้า ตื่นขึ้นมา เอ้า หนูคือฝันจังไรจั่งซั่นน่ะเนาะ หนู โอ้ สวรรค์พระ โอ้ เอ้า เพิ่นคือบ่ตายเนาะ เอ้า เพิ่นคือยังลุกมาอาบน้ำไปเฮ็ดงานเฉยเนาะ มานี่ เมื่อคืนนี่หนูก็เลยฝันว่าหนูได้อยู่ได้กินเด้แม่ เมื่อคืนน่ะ
ซื้อลอตเตอรี่แล้วนำบ่ลูก
แม่น เพิ่นเอาข้าวเอาหยังมาให้กิน เอาหมูเอาหยังมาให้กินจั่งซี้แหม
เอ้า ฝันดีแท้
ก็เลยว่า บ่แม่นเลขสิเข้าบ่ ซั่นดอก จ้า นั่นล่ะ 1516 ก็ล่ะ ไปกลับเอา
ว่าถืกเลขอันนี่ล่ะ วังสงกรานต์นี่ ถืกเลขอันตัวใดก่อนละหือ วังสงกรานต์ คือว่าถืกหลายๆ นั่น
7117 นั่นเด้
อ๋อ จ้ะ
17 71 อายุลูก ลูกสาวน้องโบ
จ้ะ
แต่ว่าหนูก็ถืกมาเรื่อยๆ เด้แม่ มันก็เป็นจั่งบุญกินทานอยู่ เพราะว่าหนูก็ จ้ะ ถืกงวดเว้นงวดก็สิถืกแบบห่างใจก็สองงวดติด สามงวดติด แต่ว่าน้องนี่ก็บ่ได้ซื้อหลาย ก็ส่ำนี่ล่ะ
แต่ว่างวดนี้ฝันเกี่ยวกับแฟนแม่นบ่ ว่าตัดอีหยังของเพิ่นนี่ล่ะเนาะ
แม่น แม่น ตอนนี้ล่ะมันมาฝันต่องวด ฝันวันพระนี่ หนูก็เลยว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ คือสิให้โชคลูกบ่ ซั่นดอก
ได้อันนำลูกแล้วก็สิได้นำพ่อตัวบาดนี้ ฝันเกี่ยวฝันหยังสิเนาะจ้ะ
จังหวะ
จ้ะ
แต่ว่ากันหนูฝันเกี่ยวกับแฟนนี่หนูก็สิได้อยู่เรื่อยๆ เด้ล่ะแม่ ฝันกับเพิ่นก็สิมีแนวอยู่ล่ะ
จ้ะ ฝันก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะจ้ะ 761 651 จ้ะ 51 61 ฝันแบบนี้เพิ่นเลยตีออกมาจังซี่เด้อจ้ะ บ่รู้ว่าเอฟซีจะตีว่าจังใดเนาะจ้ะ ฝันว่าตัดของแฟนเพิ่นว่า เอามาเล่น มือจับตัดแล้วก็มาเล่น เลือดออกเต็มจ้ะ เลขธูปก็ถูกอยู่ตลอดจ้ะ ขอก็ได้อยู่เรื่อยๆ แม่น้องโบว่า ออก 1771 งวดนั้นก็ได้หลาย ไปจัดดอกไม้อยู่หน้าห้อง ก็ออกเลขห้องเต็มๆ ตรงๆ คือกันจ้ะ คนมีเส้นเด้อค่ะ คนมีบุญ งวดนี้ฝันเกี่ยวกับแฟน บ่แม่นแฟนสิให้โชคให้ลาภหนูบ่ เพิ่นว่าจ้ะ 61 51 ลงให้กันเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อจ้ะ เลขความฝัน หรือเอฟซีจะตีว่าจังใด ตีซอยน้องเพิ่นแหน่เด้อจ้ะ ฝันแบบนี้เพิ่นเคยได้โชคได้ลาภนำนะจ้ะ เคยฝันเกี่ยวกับแฟนก็ออกอายุแฟน ออก พ.ศ. เกิด งวดนี้ฝันก็เลยซื้อเลข 61 51 ซื้อลอตเตอรี่นี่ล่ะจ้ะ
จั่งว่าให้เป็นจั่งบุญกินทานแหน่เด้อ สิได้เฮ็ดบุญไปเรื่อยๆ หนูว่าจั่งซี้ดอก
แม่นๆ
ลูกก็สิได้มีเงินเฮ็ดบุญกินทานไปเรื่อยๆ เพิ่นแล้ว เพิ่นคือยังอาบน้ำไปแต่งตัวเฮ็ดงานเลย เพิ่นคือบ่เป็นหยังว่าซั่นล่ะ
จ้ะ
แต่ลาวก็อายุ 64 ละแม่ แต่ว่าอันเพิ่นว่าอันหำนี่เพิ่นว่าแปลเป็นอิหยัง เป็นหนึ่งบ่แม่นติแม่ เป็นหนึ่ง เป็นห้า เป็นหก
เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งก็ได้
จ้า
เป็นหนึ่ง
ฝันจั่งไรต่องวดจั่งซี้หั้นเด้หนู
บ่เคยฝันจั่งซี้แม่นบ่นี่
ฝันอันเคย ลาวก็แปลให้นางนี้อยู่ ลาวก็ว่ากันหน้าหำน่ะ มันเป็นหนึ่ง เป็นห้า เป็นหก ลาวว่าจั่งซี้
จ้า
นั่นล่ะ นางนี้ก็เลยจำคำลาวไว้นี่ เพราะว่าซื้อเลขถืก 1551 กับ 1661 นี่ล่ะ
โอ้ ตอนนั้น
นั่นล่ะที่ยังมีฝันน่ะ
จ้า
ที่หนึ่งอย่างหั่นล่ะ 15 16 นี่ล่ะ
มักตัวนี้เลยแม่นบ่
17 มันก็คืออันเจ็ดนี่ล่ะ
จ้า
715 517 716 617 นี่อันนี้ล่ะ มันสิอยู่นี่ล่ะ หนูว่าน่ะ แม่นอยู่วนอยู่นี่ล่ะ
ลงให้กันเบิ่งเพื่อเป็นแนวทาง เพราะว่าฝันแบบนี้มันจะชอบแม่นชอบเป๊ะเด้อจ้ะ ฝันลามกแบบนี้ แล้วก็เลือดออกเต็มมือน้องเพิ่น งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2566 จ้ะ 716 715 เป็นไปได้น้องเพิ่นว่าจ้ะ แคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะ เลือดออกหลายบ่
ก็หลายแล้วเนาะ ตอนหำเรามาเล่นเฉย
มือจับเลยบ่ มือจับมาตัดมาเล่นเฉยติ
แม่น เอ้า ตื่นขึ้นมา เอ้า หนูคือฝันจังไรจังซั่นน่ะหนู โอ้ เสาร์วันพระ โอ้ย
เลือดเต็มติ
จ้ะ เลือด หนูละ เอ้า เพิ่นคือบ่ตายเนาะ เอ้า เพิ่นคือยังลุกมาอาบน้ำไปเฮ็ดงานเฉยเนาะ มานี่ เมื่อคืนนี่หนูก็เลยฝันว่าหนูได้อยู่ได้กินเด้แม่ เมื่อคืนน่ะ
ซื้อลอตเตอรี่แล้วนั่นบ่ลูก
แม่น เพิ่นเอาข้าวเอาหยังมาให้กิน เอาหมูเอาหยังมาให้กินจังซี้แม่
เอ้า ฝันดีแท้
ก็เลยว่า บ่แม่นเลขสิเข้าบ่ ซั่นดอก
ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กำลังใจกันไปเนาะจ้ะเนาะ เลขฝันก็เริ่มมาแล้วเด้อจ้ะ ผู้ใดฝันดีฝันได้ก็โทรมาเว้าสู่กันฟัง แบ่งปันกันจ้ะ โชคหมานร่ำรวยนำกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ